สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้ามาทำอาหารกันอีกเหมือนเดิมนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดกะหล่ำปีนะคะ นี่เลยจ้า อันนี้สมพรก็จะผัดใส่พริกด้วยกะหล่ำปีก็หั่นแล้ว หมูก็หั่นแล้วนะคะ เมนูวันนี้นะคะมีชื่อว่าผัดพริกกะหล่ำปีใส่หมูจ้า เครื่องครบแล้วเราก็ไปทำการผัดกันเลย ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปจ้า เราก็ใช้น้ำมันเล็กน้อยนะคะ เราก็จะมาเจียวพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกกับกระเทียมที่สมพรตำไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดกะหล่ำปีวันนี้นะคะ สมพรใส่พริกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ เจียวเฉพาะกระเทียมอย่างเดียวแล้วก็หมูนะคะ พริกหอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมูสับลงไป ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ เมนูผัดพริกกะหล่ำปีใส่หมูสับนะคะ ผัดหมูให้สุก เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ กะหล่ำปีนะคะ ก็เป็นผักที่หาง่ายนะคะ มีขายตามท้องตลาดเยอะเลย แล้วก็นำมาทำอาหารได้หลายเมนูนะคะ ผัดจืดก็ได้ ต้มจืดก็ได้นะคะ วันนี้ผัดพริกจ้า ใส่พริกด้วย ชอบเผ็ดๆนะคะ ครัวสมพรจะผัดส่วนมากก็จะเป็นเมนูเผ็ดนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ ก็ใส่กะหล่ำปีลงไปเลย กะหล่ำปีแบบนี้นะคะ จะเป็นหัวแบบไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่เล็กเกินไป จะเป็นกะหล่ำปีแบบกรอบๆนะคะ หัวเล็กแต่ตันหนักด้วยนะคะ สมพรซื้อมาหัวหนึ่งนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ประมาณนี้ 2 ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย ซอสหอยนางรมนะคะ เหยาะๆลงไปเลยจ้า ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ผัดให้เข้ากันเลย สมพรชอบแบบกะหล่ำปีกรอบๆนะคะ จะผัดไม่นานนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตัดความเผ็ดนิดนึง ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่เลยจ้า ผัดให้ทั่วเลย นี่นะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับวันนี้กะหล่ำปีกรอบๆผัดใส่หมู แล้วก็มีพริกด้วย รสชาติก็จะมีความเผ็ดนะคะ นี่เลย เมนูครัวสมพรวันนี้นะคะ อร่อยแบบง่ายๆเลยจ้า นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดพริกกะหล่ำปีใส่หมู เสร็จแล้วจ้า ไปตักใส่จานกันเลยนะคะ นี่นะคะกำลังร้อนๆเลย อร่อยง่ายนะคะกะหล่ำปีก็จะกรอบๆนิดนึง ใครชอบแบบกะหล่ำปีนิ่มก็ผัดให้นานหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมทาน ไปเลยจ้ากำลังร้อนๆข้าวสวยร้อนๆ กินอร่อยๆนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็นำไปทำทานกัน รับรองความอร่อยนะคะ นี่เลยจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ก็เอาไว้พบกันในเมนูหน้านะคะ ว่าครัวสมพรจะมีเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีมาให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวัน แล้วก็นำไปทำทานกันดูนะคะ ชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์กันมานะคะ สวัสดีค่ะ